งานบวชเสร็จปั๊บ ต่อยวิวาทกันกลางชุมชนเลยคุณผู้ชม และที่มันน่าตกใจคือผู้ใหญ่บ้านไม่ได้มาห้ามนะฮะถือเคียวมาแล้วต่อยเข้าใส่หน้าคนที่พยายามห้ามวัยรุ่นทะเลาะกัน มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาตามช่วงหน้าครับ
ลุงไม่มีเงินสดอ่ะ มี QR ปะ
ไม่มี
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เป็นไร ฟรี
ปะลุง
ไปไหนอ่ะ
คุณลุง QR ค่ะ มีน้ำใจก็ต้องมีรายได้ด้วยนะคะ
ให้คุณสร้างสังคมที่น่าอยู่ไปได้อีกกสิกรไทยประทับใจไปได้อีก
อร่อยคำติดคำจนรำคาญ ขอเช็คฟันปลอมให้พร้อมก่อน
ลดปัญหากวนใจด้วยครีมติดฟันปลอม Polident Max Hold and Seal ใหม่ ติดแน่นนาน 12 ชั่วโมง ลดเศษอาหารติดใต้ฐานฟันปลอมได้ 5 เท่า
กล้าเคี้ยวกล้ากิน
ผู้แท้ฟันปลอมเลือก Polident
ปตท.สผ.มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลัง
ตรงนี้มีความหวัง
ของพลัง
ให้ชีวิตมีความหมาย
ที่มั่นคงไม่หวั่นไหว
มุ่งฟ้าท้าทาย
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ และฝันของเรา
40 ปี ปตท.สผ.
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีก10 เทคได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
บนอวกาศมีอะไรอยู่เหรอคะ
โอเค
นั่นดาวตกนี่นา
นี่ เอาไปจุ่มนมอร่อยกว่า บิดชิมครีม จุ่มนม แล้วทะยานสู่อวกาศไปกับ Oreo Space Junk
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
Still a lot to do.
Oh, it's a foul. Hey bro ยิงเลยเพื่อนเล่นเร็วดีกว่า บอลเลย
ข้อเดียวกัน
รถจะติดไปไหนนี่วันอังคารฮะวันอังคาร
อังคารทั้งทีพลาด KFC ได้ไง ดิวผู้พันวันอังคาร 10 ชิ้น 199 บาท ถึง 26 สิงหาคมนี้
สนับสนุนโดยมิกุดูโอลิเชียส mix 2อร่อยในขวดเดียว 0% fat ไม่เติมน้ำตาลทราย มาม่าโอเค กิมจิซีฟู้ดรสนี้เธอน่าจะชอบนะ
ใหม่มิกุดูโอลิเชียสสูตร0% fat ไม่เติมน้ำตาลทราย mix 2ผลไม้อร่อยในขวดเดียวมิกุดูโอลิเชียส
คุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์เหลือเชื่อขับรถหลบหนีและขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย ค่ะ
คุณผู้ชม เดี๋ยวจะเครียดเกินไปมาตามเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่าเพราะว่าเดือนสุดท้ายแล้วนะครับเหลือเวลาอีก10กว่าวัน
ค่ะ
กับ M150 ปลดหนี้ทุกชั่วโมงลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านคนใหม่พิเศษวันนี้วันหวยออกนะครับแจกหนักทองแสนตอน 4 โมงเย็นที่ผ่านมาแจกเยอะแจกถี่แจกทุกชั่วโมงรวมกว่า9ล้านบาทส่งรหัสยิ่งเร็วยิ่งดีทุกรหัสเขาไม่ทิ้งนะฮะเก็บไปจับต่อจนจบแคมเปญส่งด่วนยิ่งส่งมากมีสิทธิ์มากเศรษฐีทองล้านคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้แล้ววันนี้หวยออกตอน 4 โมงเย็นขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทองแสนคุณธานีจากจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยและทั้งหมดนี้ก็คือโฉมหน้าผู้โชคดีรางวัล100,000ไปปลดหนี้ทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ ว้าว โอ้ยินดีด้วยจริงๆค่ะไม่ถูกหวยแต่ได้ยิ่งกว่าหวยอีกนะคะและผู้โชคดีเมื่อ 19 นาฬิกาที่ผ่านมาคุณองค์อาจจากจังหวัดขอนแก่นค่ะแหมยินดีด้วยเห็นไหมคะ M150 นี่ดีจริงๆแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในชั่วโมงที่ผ่านมาด้วยนะคะง่ายๆแค่2ขั้นตอนค่ะคุณผู้ชมคะ1สแกน QR code ข้างขวดแล้วก็แอดไลน์แต้ม M 2ถ่ายรูปรหัสใต้ฝาแล้วส่งสิทธิ์ส่งตอนไหนก็ได้ลุ้นทุกชั่วโมงวันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้30 มิถุนายน 2568 ประกาศผลที่ LINE แต้ม M นะคะ @M150 และเพจ Facebook M150 ค่ะรีบส่งด่วนเดือนสุดท้ายโอกาสสุดท้ายลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านพลาดชั่วโมงนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นในชั่วโมงต่อไปลุ้นรวยในทุก24ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม นี่
นี่ส่งกันมาเยอะๆนะฮะเพราะอย่างที่บอกเลยว่าเขาไม่ทิ้งเขาเก็บแล้วจับต่อเลย
ค่ะ
อาจจะเป็นคุณก็ได้ได้เป็นเศรษฐีเงินแสนเงินล้านนะฮะคุณผู้ชมพักแป๊บเดียวแล้วช่วงหน้าพาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชลบุรีเขาบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านกันร้านซ่อมแอร์กับร้านอาหารตามสั่งสุดท้ายด่ากันโครมขนาดนี้ถึงขนาดว่าต้องถือไมค์ต่อลำโพงด่ากันผ่านลำโพงเลยลั่นถนนสองฝั่งเลยพักแป๊บเดียวเดี๋ยวมาตามเต็มๆช่วงหน้าฮะ
ค่ะ ค่ะ
พบกับ ซีนูนิว 4EVE โบกี้ไลออนไดซ์และบอยแบนด์ from DMD Music วันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนนี้ บัตรราคาปกติเปิดจำหน่าย 30 พฤษภาคมเป็นต้นไป Try Power Music
ไมโล อร่อยเต็มที่ ด้วยโกโก้ผสานนมโคและมอลต์บาเล่ ประโยชน์เน้นๆ อร่อยจัดเต็ม ต้องไมโล อร่อยเต็มที่ดีเต็มแก้ว
I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะ
ซุปก๋วยเตี๋ยวรสดีใหม่แบบน้ำแค่เทก็ได้รสชาติกลมกล่อมของซุปสูตรซุปกระดูกหมูเคี่ยวนาน หอมยั่วใจ ซุปใสพร้อมเสิร์ฟใหม่ซุปก๋วยเตี๋ยวรสดีแบบน้ำอร่อยจริง
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ PT เปิดรับทุกความสดใหม่
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ร้อนร้อน ว้า จันดา
มาม่าโอเครสกิมจิซีฟู้ด
I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะ
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ แดงทุกเส้นเลยอ่ะ
อาจจะทัน ลองทางนี้
Let's go ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง 48 ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ 100% ช่วยขจัดรังแค
สนับสนุนโดย น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ ดีคอเจน บรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา คอบาเดน ยาสีฟันสมุนไพรตัวจบที่ผู้ใช้บอกต่อ คอบาเดน เขาบอกดี
สีบ้าน สีเรือน ต้องสี Four Seasons 2 in 1 จบงานไว ไปต่อ สีบ้าน สีเรือน ต้องสี Four Seasons 2 in 1 จบงานไว ไปต่อ
คุณผู้ชมมีเรื่องมาเป็นอุทาหรณ์เตือนใจกันเวลาที่